สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บุญจะพามาเล่นขายขนมกัน ขนมที่ว่านะคะ มันเป็นขนมไทยโบราณ ก็ไปเปิดดู YouTube เพราะว่าตัวเองไม่เคยทำ อยากจะกินน่ะ ข้าวหมากค่ะ ข้าวหมาก ได้เชื้อข้าวหมากมานะคะ มีคนใจดีนางฟ้าใจดีส่งมาให้ ก็จะมาทดลองทำส่งมาให้เยอะแยะเลย นี่ค่ะ มีจดหมายน้อยฝากมาด้วยนะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นหัวเชื้อเก่า แม่บุญจะลองใช้หัวเชื้อนี่ดูเพราะว่าอันนี้มันอันเล็ก แล้วเขาบอกว่าข้าว 1 กิโลใช้ 1 ก้อนครึ่งนะคะ ทีนี้มาดูแล้ว 1 ก้อนครึ่ง อันนี้กับ 1 ก้อนครึ่ง อันนี้มันต่างกันเยอะเลยนะ ก็เลยตัดสินใจว่า 1 กิโลใช้ 1 ก้อน ทีนี้เขาบอกว่าใช้ข้าวเหนียวเนี่ย 1 กิโลนะคะ เอาไปนึ่ง เวลาไปนึ่งก่อนจะนึ่งเขาบอกว่าให้ซาวข้าวให้ขาวสะอาดก่อน แล้วหลังจากเสร็จนั้นเอาไปนึ่งแล้วเนี่ยประมาณกี่นาทีก็แล้วแต่ แต่แม่บุญนึ่งในหม้อหุงข้าวนะคะ เพราะว่าที่บ้านไม่มีซึ้งไม่มีอะไร เสร็จแล้วเอาออกมาเนี่ยเขาบอกให้ล้างน้ำให้สะอาด ข้าวร้อนๆนะคะ มันก็ไม่ร้อนมากแล้วแหละ เพราะว่าเอาออกมานานละ เราก็จะมาล้างกันนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าให้ทำค่อยๆ เพราะว่าเดี๋ยวข้าวมันเม็ดมันจะไม่สวยนะ ล้างจนข้าวคาย เขาเรียกว่าคายยาง ยางข้าวนะคะ ข้าวเหนียวมันจะมียางนะ เพราะว่ามันที่เรากินกันมันเหนียวๆแฉะๆนะคะ มันเป็นยางข้าว เสร็จแล้วในสูตรบอกว่าข้าว 1 กิโล ท้าทายไหมข้าว 1 กิโล แต่ไม่ได้บอกว่าข้าวหุงแล้วหรือว่าข้าวดิบหรือว่าข้าวสุกนะคะ เกิดความไม่มั่นใจขึ้นมา เอาไงดี ถ้าทำ 1 กิโลเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันใช้ไม่ได้นี่ก็คือทิ้งทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเอาอย่างปลอดภัยนะคะ <laughs> ทำแค่ครึ่งกิโลก็พอ โดยการนำข้าวที่นึ่งสุกแล้วในหม้อหุงข้าวแบบสมัยใหม่เนี่ยนะคะ เอามา ข้าวมันติดก้นหม้อมันเป็น เอามาชั่งได้ 500 กรัมก็คือครึ่งกิโลนะคะ ทำตามแบบเวลาทำขนมฝรั่งนะคะ จัดการชั่งตวงทุกอย่าง มันจะได้สูตรที่แน่นอนไง ทีนี้คนที่เขาทำนี่เขาเป็นคนโบราณใช่ไหมคะ คุณยายสมบัติ เมื่อกี้อ่านชื่อคุณยายสมบัติ ไปเปิดดูเรื่อยเลยค่ะ อยากกินอะไรก็ไปเปิด YouTube ทำนะคะ นี่เห็นไหม มันจะมียางข้าวนะคะ มันยังขาวๆอยู่ อันนี้เอาอันนี้มาเพราะว่ากรองไว้จะได้เอาน้ำไปรดต้นไม้นะคะ เสียดายนะ เอาละ หนึ่งน้ำผ่านไปนะคะ เดี๋ยวขอล้างอีก2น้ำแล้วค่อยมาเจอกันนะ ตอนนี้นะคะ ก็ล้างข้าวหมากเนี่ย แล้วก็ใส่ตะแกรงกระชอนเอาไว้นะคะ ให้สะเด็ดน้ำ มาทำขั้นตอนต่อไปก็คือการนำแป้งข้าวหมากมาโขลกนะคะ ให้ละเอียด เขาบอกว่าถ้าโขลกไม่ละเอียดเนี่ย มันจะไม่เข้าน้ำเข้าเนื้อ แล้วมันจะไม่สวย มันจะไม่น่ากินนะคะ มาลองดูนะ สมัยเป็นเด็กๆชอบกินนะคะ เป็นเด็กไม่เด็กมากหรอก อายุ10กว่าขวบได้แล้วมั้ง พ่อพากินเนาะ คนอีสาน เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็บดละเอียดแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้เราก็จัดการเอาข้าวที่สะเด็ดน้ำแล้วเนี่ยนะคะ เทลงไป จากนั้นก็จะค่อยๆเติมแป้งนะคะ แล้วก็ค่อยๆขยำให้เข้ากัน เขาบอกให้คนเบาๆนะคะ อย่าทำมือหนัก เพราะว่าข้าวจะช้ำมันจะหัก มันจะได้เป็นข้าวสวยๆเนาะ แม่บุญเป็นคนไม่ถนัดซ้ายนะเนี่ย ถนัดขวา เอาละ มาสาธุเอาใจช่วยด้วยกันนะคะ ขอให้เป็นเนาะ เขาบอกว่าถ้ามันไม่เป็นนี่มันจะแดงนะ มันจะแดงแล้วก็ทิ้งได้เลย <laughs> ตายแล้ว ขออย่าให้เป็นอย่างนั้นนะคะ ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะ อุตส่าห์อยากจะกิน อุตส่าห์มีคนส่งมาให้นะคะ เอาละค่ะ คิดว่าน่าจะโอเคแล้วนะคะ จากนั้นก็จะใส่น้ำตาล น้ำตาลเนี่ยเขาบอกให้ใส่ 2 ช้อน น้ำตาลทรายละเอียดละเอียดนะคะ 2 ช้อน เอางี้นะ 1 แล้วก็ 2 เพราะว่าข้าวเหนียวมันแค่ครึ่งกิโลนะคะ ถ้ากิโลนึงเนี่ยเขาบอกให้ใส่ 4 ช้อน น้ำตาลกับยีสต์เนี่ยมันจะไปทำปฏิกิริยากันนะคะ ทำให้เกิดก๊าซ เป็นการหมักเหมือนกับการทำเบียร์ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นข้าวหมักกันนะคะ น้ำตาลเป็นตัวช่วย เป็นอาหารของยีสต์นะคะ มันจะทำให้เกิดปฏิกิริยาแล้วก็จะทำให้เกิดอะไรล่ะ เอฟเฟกต์ <laughs> ขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วเขาบอกว่าเอาตั้งไว้อุณหภูมิห้องประมาณ 3 วันแล้วแต่อากาศนะคะ อากาศหนาวอากาศอย่างที่นี่อากาศค่อนข้างเย็นเนี่ยอาจจะหลายวันมากกว่านั้นนะคะ ก็จะตั้งไว้อุณหภูมิห้องที่เปิดฮีเตอร์ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวนะคะ เอาละค่ะ คิดว่าน่าจะโอเคแล้วนะคะ สีมันแปลกๆไงไม่รู้เนาะ สาธุ ขอให้เป็นไปด้วยดีนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึงตอนเอามาเปิดนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ